สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ วันนี้หญิงมาแบบสวยๆ ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งสไตล์เจ้าหญิงเจ้าหญิงค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะสำหรับผ้างานฟอมนะคะคุณลูกค้าเป็นผ้าฟอมนะคะคุณลูกค้าค่ะสวยมากเป็นซีทรูนะคะคุณลูกค้าแต่ว่าเรามีซับในให้คุณลูกค้านี่ค่ะ เป็นสีเดียวกันเลยนะคะกับผ้าของเรากับคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ เป็นผ้าปอมนะคะ เนื้อนุ่มผ้าดีมากคุณลูกค้าค่ะ เวลาใส่ทำให้เราดูสวย เข้าหุ่นได้ดีมากคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะผมจะให้ดูรอบตัวอย่างเลยนะคะ เหมาะสำหรับใส่ไปออกงานแต่งงานบวชหรือว่าจะเป็นงานสังสรรค์พิเศษ แม้กระทั่งช่วงนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะคริสต์มาสใกล้มาถึงแล้ว ปีใหม่ใกล้มาถึงแล้วหญิงก็เลยนำเสนอชุดเจ้าหญิงสวยๆชุดราตรีสวยๆให้คุณลูกค้าดูหญิงมีมา2แบบคุณลูกค้าแบบที่หญิงใส่ก็คือเป็นคอวีปาดนะคะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็แบบในหุ่นใส่ก็คือจะเป็นคอวีแต่ว่าคอไม่ปาดนะคะ คอปิดอย่างนี้นะคะ เป็นชั้นๆตัวนี้จะเป็นชั้นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะซีทรูช่วงหัวเข่านะคะคุณลูกค้าซีทรูจะช่วยทำให้เราดูสูงขึ้นนะคะ หญิงจะแจงตรงนี้ว่าซีทรูเวลาเขาจะใส่เราใส่เราจะยาวหน่อย แต่ว่าช่วงหัวเข่าเราจะเป็นซับใน ทุกตัวหญิงมีซับในให้นะคะ ผ้าเนื้อนุ่มมากค่ะ สีเดียวกับผ้าปอมข้างนอกนะคะคุณลูกค้าค่ะเหมาะกับงานทะเลเหมาะกับงานแต่งงานราตรีถ้าเกิดยังไงคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ คุณลูกค้าขาหญิงขายในราคาที่ขาดทุนเลยแหละหญิงจะบอกให้หญิงขายในราคาที่790 บาทค่ะคุณลูกค้าขาชุดสวยๆอย่างนี้ไม่ต้องไปเสียเงิน 2-3 พันใส่เพื่อจะออกงาน คุณลูกค้าจ่ายเพียง790 บาท รวมส่งเคอรี่ด่วนๆให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงนะคะ รีบโทรมาสั่งซื้อกับหญิงนะคะ ที่เบอร์ 093-198-8013 นะคะ 087-219-5678 นะคะคุณลูกค้า add ID Line หญิงมาได้นะคะคุณลูกค้าค่ะ add ID Line มาทั้ง2เบอร์เลยนะคะคุณลูกค้าหญิงมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรีบโทรมาหาหญิงนะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะหญิงจะเอาชุดสวยๆเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงอย่างนี้ให้คุณลูกค้าได้ชมอีกค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
จู